สถานการณ์น้ำตอนนี้น่าติดตามนะครับแม้ว่าบางพื้นที่น้ำจะท่วมแต่ว่าโดยภาพรวมกรมชลประทานก็ยังต้องประเมินกันใกล้ชิดแหละครับซึ่งทางคุณสุเทพน้อยไพโรจน์อธิบดีกรมชลประทานแถลงถึงสถานการณ์น้ำทั่วประเทศโดยเฉพาะจุดที่ต้องไปดูก็คืออ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และก็ขนาดกลางถ้าไปดูตามข้อมูลนะครับคุณผู้ชมรวมทั้งสิ้น 482 แห่งสำหรับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางความจุที่รับได้ 75,152 ล้านลูกบาศก์เมตรด้วยกันแต่น้ำในตอนนี้ที่อยู่ในอ่าง 37,214 ล้านลูกบาศก์เมตรใช้การได้ก็จะต้องตัดทอนลงไปนะครับเหลือประมาณสัก 13,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรยังสามารถรับน้ำได้อีก 38,000 ล้านลูกบาศก์เมตรโดยประมาณครับ
ครับผม
นอกจากนี้ครับส่วนที่เป็นเขื่อนใหญ่ๆลองไปสำรวจตรวจตรากันนะครับปริมาณน้ำในอ่างของทั้งเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ
ครับก็ทางเขื่อนภูมิพลนะฮะยังสามารถรับน้ำได้อีกประมาณขออภัยเป็นเขื่อนภูมิพลบวกกับเขื่อนสิริกิติ์นะครับยังรับน้ำได้อีก 13,180 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเขื่อนแควน้อยรับได้อีก
ครับ
584 ล้านลูกบาศก์เมตรเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับรับได้อีก 715 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับรวมๆแล้วตอนนี้มีความปริมาณน้ำที่อยู่ในความจุอ่างประมาณสัก 42% ของทั้ง 4 เขื่อนใหญ่นะครับโดยภาพรวมในตอนนี้นะฮะเชื่อว่าลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็จะมีน้ำเพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคและก็การดูแลระบบนิเวศก็เชื่อว่าทางกรมชลนะฮะสามารถดูแลได้แต่ว่าที่จะเป็นห่วงก็คือน้ำในอีสานตอนใต้เพราะว่าฝนตกเนี่ยตกนอกเขื่อนแล้วก็มีฝนทิ้งช่วงด้วยก็อาจจะเจอกับปัญหาภัยแล้งได้เร็วๆนี้ครับ
ฝนที่ตกนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย2ช่วงใน2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาน้ำหลากในพื้นที่ของจังหวัดน่านนะครับแล้วก็หลังสุดนะครับที่มีอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่นะครับเข้ามาในพื้นที่ของประเทศเวียดนาม แล้วก็ลาวตอนบนนั้นนะครับ สถานการณ์น้ำน่านนะครับ เป็นผลดีต่อน้ำของประเทศไทยเราโดยเฉพาะในลุ่มเจ้าพระยาอย่างมากเลย มีในพื้นที่ภาคอีสานนะครับแน่นอนครับพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยกรมชลประทานนะครับก็ยังมีความเป็นห่วงอยู่นะครับเนื่องจากว่าฝนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะตกตามขอบ ของภาค นะครับก็คือจังหวัดอุบลราชธานีต่อเนื่องกันไปข้างบนนะครับนครพนมมุกดาหาร นะครับพวกนี้ก็ทำให้น้ำในเขื่อนหลักๆเราเนี่ยยังมีค่อนข้างจะน้อย เราจะพยายามประคับประคอง นะครับให้สามารถใช้สำหรับการเกษตรในช่วงนี้ได้
ครับส่วนสาระสำคัญที่เป็นฝนตกมากแค่ไหน จุดหนึ่งที่ไม่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันก็คือตกที่ตรงไหนนะครับเติมน้ำในเขื่อนหรือไม่ครับ
ครับ อย่างที่นครราชสีมานะฮะก่อนหน้านี้ก็ดูปริมาณน้ำในเขื่อนก็มีน้อยซึ่งมันก็สวนทางกับปัญหาที่ทางภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนเจอกันอยู่ก็คือว่าน้ำมันมาเยอะ
ครับ ครับ